สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัม ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับที่ สวนสายวัฒนานะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้พามาชม มารีวิวนะครับ อินทผลัมสายเทพนะครับ ที่มีทั้งหมดหกต้นด้วยกันนะครับก็ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับสัปดาห์นี้ก็ ผ่านผ่านมาสองสัปดาห์นะครับก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าวันนะครับโดยประมาณนะครับ สี สีค่อนข้างสวยนะครับ แปลกตานะครับ ลูกใหญ่มากครับเนี่ยเทียบกับ นิ้วมือนะครับ นะครับ สีออกส้มแล้วก็มี ที่ก้นเนี่ยก็จะออกแดงเข้มนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะดู ลูกที่แก่จัดนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ชิมให้ดูก่อน ครับ เนื้อตัวนี้ฉ่ำนะครับฉ่ำน้ำนะครับ เคี้ยวง่ายนะครับ เนื้อละเอียดนะครับเห็นไหมครับแน่นนะครับ เนี่ยลักษณะเมล็ดเขานะครับ ความหวาน จัดให้อยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่หวานมากนะครับไม่หวานแหลมนะครับ ต้นนี้อร่อยมากครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมต้นที่สองกันนะครับ นะครับต้นนี้จะมีความคล้ายนะครับ มีวงแหวนนะครับคล้ายๆกับ สวิตไคโรนะครับ เห็นไหมครับ จะมีวงแหวนเป็นวงๆนะครับ นะ เดี๋ยวจะดูลูกที่เข้มๆเนี่ยนะโอ้ มีเหี่ยวบ้างนะครับเดี๋ยวดูลูกที่เข้มๆนะครับ นี่ครับ ขนาดลูกนะครับใหญ่กว่าโคเล็กโคเนซี่นะครับเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ หวานแหลมนะครับตัวนี้ คล้ายๆโคเนซี่นะครับ หวานกว่าเดิมนะครับ กว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ แต่ยังมีความฝาดอยู่นะครับ คล้ายโคเนซี่เลย นะครับฝาดน้อยกว่าโคเนซี่นะครับ สักครู่นี้ก็ไปชิมโคเนซี่ ที่อายุเท่ากันนะครับ แต่เนื้อของเขาจะ ร่วนกว่านะครับร่วนกว่าโคเนซี่นะครับ มีความนุ่มนะครับมีความนุ่ม โคเนซี่เนื้อจะแน่นนะครับ ตัวนี้เนื้อจะนุ่ม อืมแต่ยังมีติดฝาดอยู่นะครับ ไม่มากนะครับน้อยกว่าโคเนซี่นะครับ ก็หวาน กว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเยอะนะครับ แต่ที่ชอบก็คือสีสันนะครับ ลักษณะของ วงแหวนรอบๆเนี่ยครับ นี่ครับ คล้ายๆสวิตไคโรเลยนะครับ แต่สีเข้มนะครับ เนี่ยครับหนึ่งในตำนานสายเทพนะครับเนี่ย ครับต้นที่สามเนี่ยมีไม่มากนะครับ นะครับมีอยู่ จันเดียวนะครับนอกนั้นก็ติด ประปรายนะครับ ผสมไม่ติดนะครับ เหมือนเกสรจะมีปัญหา นะครับเขามีหน่ออยู่หนึ่งหน่อนะครับต้นนี้ แอดมินเนี่ยจองนะครับหน่อหน่อนี้เดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของ <laughs> นะครับ เอามาดูนะครับ ลักษณะผลคล้ายๆกับต้นแรกนะครับ คล้ายๆต้นแรกเลย นะครับออก เป็นลายๆนะครับ ส้มๆนะครับแดงๆนะครับเดี๋ยวจะดู ลูกที่พร้อมที่สุดเนี่ยลูกนี้นะครับ เนื้อหนา ยังมีติดเฟื่อนอยู่นะครับ ติดเฟื่อนมากกว่าต้นแรกอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ต้องรอดูนะครับ อีกสักสัปดาห์นะครับต้นนี้ มาดูต้นที่สี่ครับต้นที่สี่ต้นนี้มีอยู่ประมาณ สี่จันนะครับ สีสวยมากครับ สีส้มนะครับแล้วก็ เป็นวงนะครับเนี่ย ต้นนี้ออกลูกเป็นปีที่สองนะครับ ปีที่สองต้นนี้อร่อยมากครับต้นนี้สีก็ยังไม่เต็มนะครับเนี่ย ยังไม่ถึงอายุนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะ ท่านที่จองต้นนี้ไว้นะครับขอผลัดไปนะครับ ให้สีเต็มก่อนนะครับ เพราะจริงๆเขาอร่อยมากนะครับต้นนี้ แต่ตอนนี้ชิมแล้วนะครับก็ เดี๋ยวชิมอีกสักลูกนะครับ อร่อยนะครับต้นนี้ ไม่เฟื่อนไม่ฝาดเลยนะครับถ้า อายุเขาถึงนะครับ ลูกนี้ก็แล้วกัน เนื้อแน่นนะครับ แทบจะไม่เฟื่อนเลยนะครับเนี่ยนิดเดียว เพราะว่าอายุเขายังไม่ถึงนะครับขาดอีกประมาณ สองสัปดาห์นะครับ เม็ดเล็กครับ เนี่ยเม็ดเล็กนิดเดียว นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ รออายุอีกสิบสี่วันนะครับอีกสองสัปดาห์ดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่าเปรียบเทียบสีกับปีที่แล้ว สียังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ครบอายุนะครับ แต่อร่อยกว่าเดิมมากนะครับอร่อยกว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วความหวาน มาเต็มแล้วตอนนี้ ต้นที่สี่ครับก็ ฉลุยเลยครับต้นนี้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ห้ากันครับ ครับมาดูต้นที่ห้านะครับต้นนี้ เพิ่งให้ผลผลิตเป็นปีแรกนะครับ หนามออกเหลืองๆนะครับ สไตล์ดาฮานนะครับ สีก็คล้ายดาฮานนะครับ นะมีสีชมพูเรื่อๆนะครับ แต่ทรงผลนะครับคล้ายบาฮีนะครับ ทรงผลคล้ายบาฮีแดงนะครับ เดี๋ยวมาชิมดูรสชาตินะครับรสชาติ จะเป็นยังไง นะครับ ต้นนี้ก็ออกลูกต่ำมากเลยครับ ต่ำเตี้ยเรียดิน นะครับ แล้วก็มี ทำให้จัดการยากนะครับ เนื้อนุ่มนะครับเนื้อนุ่ม ไม่แข็งนะครับ แต่จืดนะครับจืด ความหวานยังน้อยนะครับ ยังจืดอยู่ครับ ยังส่งมอบไม่ได้นะครับต้นนี้ นะครับ ยังจืดอยู่นะครับยังไม่หวาน ต้องรอดูอายุครบหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับ แต่ไม่ฝาดนะครับไม่ฝาด ครับต้นนี้ต้นที่หกนะครับต้นสุดท้ายนะครับสีสันก็จะคล้ายๆ ต้นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ต้นที่สามนะครับ นี่ครับสีเหลืองส้ม นะครับ คาดคาดว่ามันจะเข้าสีแดงเข้มนะครับเมื่อ คอยดูอีกสองสัปดาห์นะครับ แดงน่าจะเข้มกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับต้นนี้ผมเคย ให้อันดับหนึ่งไว้นะครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับ อืม ความหวาน หวานกว่าต้นที่หนึ่ง แต่ไม่มากนะครับ สูสีครับสูสี แต่เนื้อ ลูกเล็กกว่านะครับต้นที่หนึ่งนะครับ อืมมาสัปดาห์นี้นะครับผมให้ต้นที่หนึ่ง ดีกว่านะครับ เนี่ยนะครับอินทผลัม มหัศจรรย์นะครับ ชิมเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว ยังให้ต้นนี้อันดับหนึ่งอยู่เลยนะครับ พอมาสัปดาห์นี้เนี่ย ที่หนึ่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักลูกหนึ่งนะครับลูกนี้ ยังไม่เขาจะมี อาการสุกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวนะ อืม แสดงว่าลูกเมื่อกี้ยัง ยังไม่แก่จัดนะครับ ลูกนี้อร่อยครับ อ่ามันอยู่กับลูกที่ชิมด้วยนะครับ โอเคเลยครับ หวาน หวานแหลมนะครับ กากน้อยนะครับกลืนง่าย อืม ผ่านครับต้นนี้ ต้นนี้นะครับ ยังเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ แต่ก็มาสูสีกับต้นที่หนึ่งครับ แต่ว่าลูกเล็กกว่านะครับ เรื่องความใหญ่เนี่ยให้ลูกที่หนึ่งให้ต้นที่หนึ่งครับ ครับ นอกจากนี้ก็มีโคไนซี่นะครับ โคไนซี่ ยู เอ อี นะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับต้นที่สองนะครับนะครับ แต่รสชาตินะครับผ่านนะครับ โคไนซี่นะครับ ท่านใดที่ปลูกโคไนซี่ไว้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ระยะนี้ทานได้แล้วนะครับเนี่ยหวานแหลมนะครับ กัดเข้าไปตอนแรกก็มีฝาดนำนิดหน่อยนะแต่แล้วความหวานก็เข้ามานะครับมันไม่ลืมความฝาดไปเลยนะครับ เนื้อไม่มีเสี้ยนนะครับ เนียนละเอียดไม่มีเสี้ยนครับ โอเคแล้วครับสำหรับโคเนซี่นะครับ ครับ ครับ ต้นนี้ก็คืออัมเอสดาฮานนะครับแลบอันดวัตบ้านะครับมาริโอเน็ตนะครับนะครับ ซึ่งจะต่างกันกับอัมเอสดาฮานหนึ่งสองหกนะครับ ต้นนี้ก็ให้ผลผลิตเป็นปีที่สามนะครับเนี่ย ปีนี้ลูกไม่ใหญ่นะครับ ลูกเล็ก ๆ นะครับ ลูกเล็ก ๆ นะครับ เนี่ย ระยะนี้ไม่มีฝาดเลยนะครับนะปีนี้อร่อยนะครับ ปีนี้นะก็ราคาเดียวกันนะครับ ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสวนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็ทักมานะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado นะครับของเรานะครับ ก็ยังไงก็ฝากท่านช่วยกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเราได้อัพคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็วันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ